บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ยืนยันเชิญชวนคนมารับเสด็จไม่ใช่ม็อบ ลั่นเห็นต่างได้แต่อย่าแตะต้องสถาบัน ภายหลังจากที่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เชิญชวนชาวไทยร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีบริเวณหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยบิณฑ์และเอกพันธ์ได้เดินทางมายังบริเวณหน้าวัดพระแก้วเพื่อร่วมเฝ้ารับเสด็จพร้อมกับเปิดเผยว่าการออกมาครั้งนี้เพื่อปกป้องสถาบันเพราะมีความรู้สึกว่าโดนจับจ้วงซึ่งตนต้องการออกมาด้วยความจงรักภักดีความบริสุทธิ์ใจไม่ได้ต้องการออกมาต่อสู้และการเชิญชวนออกมาในรอบนี้นั้นไม่ใช่ม็อบไม่มีทุนแต่ออกมาทำหน้าที่ปกป้องชาติเท่านั้นทั้งนี้ยังยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองตามที่มีการโยงในโซเชียลและอีกวันที่จะเชิญชวนให้ประชาชนออกมาแสดงพลังคือวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ซึ่งถือเป็นวันสำคัญของคนไทยและขอฝากถึงคนที่มีความเห็นต่างทางการเมืองว่าทุกคนมีสิทธิแสดงความคิดเห็นต่างทางการเมืองแต่อยากฝากว่าอย่าคิดต่างเรื่องสถาบันเพราะไม่มีเหตุผลใดที่ควรปฏิรูปสถาบันเพราะฉะนั้นขออย่าทำให้เกิดความขัดแย้งในประเทศทำให้คนไทยเห็นขัดแย้งกันบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ